ดอก โอ้ นี่เป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย เพีย เบิ่งสั้น โอ้โห เป็นจุ่มเลย ดอกนั้นเอาไว้ให้กิ้งกือกิน ดอกงามครับผม โอ้โห หมู่นี้ เบิ่ง พูดอะ อื้อหือ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คนนะครับ พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว
สวัสดีเจ้า
มื้อนี้เข้ามาลึกกว่าเก่าเนาะ
เจ้า
ป่านี้บ่เคยมานะครับผม เดี๋ยวมาลองเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้ามันบ่มีก็สิกลับคืนไปหาหม่องเก่านะครับ เดี๋ยวลองมาข้างในนี่เบิ่งก่อนนะครับผม ต้นสาด ต้นหยัง กกจิก ต้นยางนานะครับผม นี่หาได้สองฝั่งนะ เข้าฝั่งใด นี่ ฝั่งเป็นแปลนนี่เบิ่งดู ว่าถ้ามันมีนะครับผม อ่ะ แยกย้ายกันหาเนาะครับเนาะ ลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ มื้อนี้ก็ได้ เห็ดรวมนี่เก็บมาหลายมื้อแล้วนะครับผม ประมาณ 3-4 มื้อนะครับ มันออก บ่รู้ว่าตรงนี้สิเหลือบ่นะครับผม ก็เห็ดนาแหล่ครับผม ดอกหนึ่งนะครับ ดอกงามอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่ามีดอกเดียว นี่หมู่มัน ดอกใหญ่เลยครับ ดอกจูม นี่ครับ โอ้ย กิ้งกือ เห็ดนาแหล่คือกัน อันนี้ก็แม่นนะครับเนี่ย โอ้โห ดอกใหญ่ครับ แนมเห็นอยู่ทางหน้านี่ครับผม อุ๊ย สองดอก นี่ นี่ ดอกจูม ตอนแรกเห็นดอกนี้นะครับ โอ้ เป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ก่อนครับ นี่ กำลังงาม อีกสามดอกครับผม เนี่ย เห็ดนางัวครับผม อันนี้ ดอกหนึ่ง นาแลครับ ดอกหนึ่ง เห็ดกอแดง นี่ครับผม บานเบิด พุ่น ดอกเป็นไง เลือกเอานะครับผม เอาดอกแข็งๆ นี่ พอได้อยู่นะครับ อันนี้บ่ได้แล้ว นี่เด้ ได้อยู่ ได้สองดอกหม่องนี่ นี่บ่ดี ดอกใหญ่มันครับ อุ้ย กิ้งกือตื่นเบิด <laughs> ดอกเลย นี่ดอกงาม เหลืออยู่นะครับผม ทำนี่แม่เนี่ย อีกสองดอกครับผม เห็ดกอนี่ก็แกงแซ่บ พุ้นใต้ขอนครับผม เกิดเลี้ยงเลยพุ้นนะ ทั้งพุ้นก็มีครับ กำลังงามนะครับผม หม่องนี้ เปีย สามดอกเลยหม่องนี้ สี่ดอก ห้าดอก ดอกน้อย เอาไปนำรถครับ นี่ ใต้ขอนนี่ครับผม จั่งมันอึดหม่องขึ้น ดอกแข็งดีอยู่ ดอกน้อยมันเอาโลด นี่ นี่อีกครับผม โอ้โห เปีย หลายดอกอยู่นะ นี่ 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 โอ้ กิ้งกือกินตัวใหญ่ ขอ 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 โอ้ เอาไปซะ ดอกนึง เอาดอกจูมก็ได้ครับผม ดอกนั้นเอาไว้ให้กิ้งกือกิน นี่ งามๆ กำลังแกงเลยครับเนี่ย เกิดมานี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดกอแดง เห็นเห็ดหน้างัวครับผม ดอกหนึ่ง นี่ ตูมงามอยู่นะครับ หน้างัวดอกตูมๆ นี่ครับ หมู่มันบานแล้วนะครับ หมู่มันดอกหนึ่ง ได้อยู่นะครับ ปาดไป ออกไปหลายรถขาน้ำผุ อันนี้เห็ดหน้าแหล่ ดอกใหญ่เลยครับ ดอกน้อยๆ ครับ ดอกหนึ่ง มีดอกใหญ่อยู่ หน้าแหล่ โคกนี่เป็นตามีเห็ดเผาะครับผม แต่ว่ายังบ่เห็น นี่ เป็นดินล้วนๆ อันนี้เห็ดหยังนี่ นี่ สามสี่ดอกนะครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่ โอ้ กิ้งกือกิน ดอกนั้นก็ได้ โอ้ เห็ดหน้าแหล่ดอกใหญ่ ดอกนี้ได้บ่เนี่ย เดี๋ยว โอ้ บ่ได้แล้วครับ อุ้ย พุ้นดอกนึง พุ้น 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 โอ้ ดอกใหญ่เลยแถวนี้ อีกดอก ไป เห็ดแดงน้ำหมากครับอันนี้ เห็ดหน้าแหล่อีกสองดอกนะครับผม นี่ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆครับผม เปื่อยบ่ได้ อีกดอกหนึ่งครับผม หม่องไฟไหม้มันบ่ค่อยเป็นหมู่ดอกครับผม ดอกสองดอก มีดอกหนึ่งครับ โอ้โห ดันไม้ขึ้นมาเลย เปื้อนเบิด หน้าแหล่อีกดอกครับ เห็ดหน้าแหล่ครับผม ดอกว่าไง อุ้ย พุ้น เอ๊ะ โอ้ พี่น้องครับผม โอ้โห หลายดอกเลยหม่องนี้ นี่ ดอกตูมก็มี เดี๋ยว โอ้ ดอกงามครับผม นี่ ดอกหนาๆเลย ดอกนี้ครับ นี่ก็แม่นนะครับผม โอเค สองดอก ม่วงๆเลย สองดอกนี่ ครับ ดอกไงเลย โอ้ งามเนาะครับเนาะ นี่มันเห็ดหยัง โอ้ เห็ดคก เห็ดคกนี่ผมจะเอาแต่ดอกนุ่มๆนะครับผม ท้องขาวๆ นี่ เอาดอกจังซี่ ท้องขาวๆนี่ อันนี้มันเริ่มเฒ่าแล้วครับ บ่ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ นี่เป็นหมู่เลยน้องเอ้ย เพีย เบิ่งสั้นนี่ โอ้โห เป็นจุ่มเลย นู่น เอาดอกนี้ก่อนครับ งามๆ เอาจุ่มนี่ โอ้โห เก็บได้สี่ดอกครับ ดอกหนึ่งมันเฒ่า พอดีเป็นเชื้อ นี่ สปอร์เห็ดครับผม ขาวๆ นี่ ดอกนี้เป็นเชื้อ กิ้งกือนี่หลายแท้ พูดนะ เป็นตาเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะ ตาฮักดีครับ นี่ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์นะครับ ดอกนี้น่าจะได้อยู่ครับ สองสามดอก โอ้โห ดอกงามครับหม่องนี้ ดอกหนาๆ ดอกตูมครับ ตอนแรกนึกว่าหมากไหม้ เกือบแนมบ่เห็น อีกตูมหนึ่งครับ งามๆ กำลังขึ้น สามจุ่ม หม่องนี้มีแต่งามๆ นะครับผม มีอีกบ่ พู้นเด้ พู้นเด้ พู้น พู้นครับ ดอกใหญ่เลย นี่ โอ้โห แข็งอยู่นะครับ ได้ นี่ สองดอก สองดอกบักใหญ่เลย นี่ นี่ นี่ก็ดอกใหญ่ครับผม โอ้ ไคแน่แต่ฝนตกบ่แฮงครับ เมื่อวานนี่ฝนตกรินๆ อยู่นะครับ แต่ว่าตกบ่แฮง นี่ เห็ดก็เลยแข็งดีครับมื้อนี้ บ่ค่อยเปื่อย ดอกนี้ครับ นี่เห็ดตำแป้งนะครับผม ขาผุ จุ่มหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่ง เกิดมาทั้งพี่ครับผม นี่ สองดอก นี่ดอกหนึ่ง สองดอกนะครับ มีอีกนะครับ สองดอก โอ้ กิ้งกือนี่หลายแท้นะครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอก นี่ดอกหนึ่งครับ เนี่ย พ้อกิ้งกืออีกแล้วพี่น้องครับผม นี่ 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 ผมว่ามันตาฮักดีนะครับผม สะออน ป่านี่หลายเลยนะครับ แถวบ้านผมบ่ค่อยมีแล้วครับ ชัยภูมิบ่ค่อยมีแล้ว พันธุ์นี้ มีแต่ว่ามีบ่หลาย โอ้ นี่พันธุ์หนึ่งครับผม เห็ดหน้าแหล่ อันนี้พันธุ์ใหญ่ครับ มันที่ดอกม่วงคักเลยนี่ งามครับผม เอาละ เริ่มมาละนะครับผม เครื่องตาขึ้นมา เกิดอยู่แถวนี้ครับ เห็ดหน้าแหล่ โอ้ เพีย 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 โอ้โห หมู่นี่เบิ่ง พุ้นอะ อื้อหือ แต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่เลย ใส่ตาก่อนครับ นี่ นี่ กำลังงาม เดี๋ยวมันอีกดอกครับ งามคือกัน อีกสองดอก ผุบ่ได้ สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับผม อันนี้พันธุ์แหล่ๆ แหล่งามคัก กะต่ามื้อนี้เป็นสีม่วงเลยครับนะ งาม นี่ครับผม สามดอก สี่ดอกนะครับ ดอกจุ่มๆ กำลังงาม ขา สองดอก อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกนี้แมงกิน แต่ว่าแข็งดี อีกสองดอก หม่องนี้ได้หลายดอกเลยนะครับผม นี่วนหาอยู่บ่อนนี่ครับ ดอกงามครับ เห็ดหน้าแหล่ มันเกิดอยู่แถวขี้ดินทรายนี่ครับผม หลายดอกเลยนี่ อ้อมกอไผ่ หม่องนี้มาหม่องนี้ อีกดอกครับ นี่ ดอกใหญ่งามคือกัน เห็ดหน้าแหล่ครับ บางหม่องก็ดอกน้อย บางหม่องก็ดอกหนาใหญ่นะครับ นี่ดอกบานงางะ แต่ว่าได้อยู่นะครับผม อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดถ่านติ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านน้อย เกิดดอกเดียวครับผม โอ้ บ่แม่นครับ เห็ดหนังปลาดุก เฮ้ย เห็ดเผาะ โอ้ มีเห็ดเผาะอีหลีครับผม ว่าอยู่มันคือโคกเห็ดเผาะ นี่ครับผมเนี่ย มีเห็ดเผาะครับ นี่นี่นี่ หัวโล้นอยู่นี่ สามดอก เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ มีอีกบ่ นี่ นี่อีกนะครับ เนี่ย เนี่ย แม่นบ่ ฝ่อแล้วครับอันนี้ นี่ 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 สองดอก แนวเขี่ยบ่ได้เอามาครับ เบิดแล้วครับ มีส่ำนั้น ประมาณ 10 ดอกนะครับผม เห็ดกอ สองดอก เห็ดกอออกบ่หลายครับผม เห็นหมู่หนึ่งตั้งแต่ที่แรกพุ้น แล้วก็เพิ่งมาเห็นอีก นี่นะครับ สองดอก หน้าแหล่ แนมเห็นดอกตูม ตูมหนึ่ง บ่มีหมู่ครับอันนี้ เกิดดอกเดียวโดดๆ โอ้ งามคัก ข้างหน้านี้อีกครับผม เกิดฮอดนำป่าไผ่ครับ เห็ดหน้าแหล่ หลายดอกอยู่นะครับ เนี่ย งามเลย ใส่ตาก่อน อีกดอกนะครับ อีกดอก สี่ดอกครับผม เกิดลงมาทางนี้อีกเนี่ย ซุ้มเน่าก็หลายครับ อันนี้ก็บ่ได้แล้ว ดอกนี้ได้อยู่ อีกดอกนึง นี่ ได้บ่ดอก ได้อยู่ครับ เปื่อย ดอกนี้ก็เปื่อยครับผม ได้ดอกเดียว ดอกหนึ่งครับ มีหมู่ เต็มตาอะยะ ดอกหนึ่งครับ หน้าแหล่ เห็ดแป้งครับอันนี้ อู้ กิ้งกืออีกแล้ว ขอเด้อ ดอกงามขาวจั๊วะ เห็ดกอแดงครับผม เกิดอยู่กับกอไผ่ ดอกตูมมัน นี่ บ่ได้ อีกสองดอกครับผม หน้าแหล่ หน้าแหล่อีกดอกหนึ่ง ขาหักซ้ำ เห็ดกอแดง ดอกหนึ่งครับผม อันนี้บ่มีหมู่ ดอกหนา แข็งดีครับ ครับผมนี่ จูมมัน นี่เดี๋ยว เห็ดหน้าแหล่ โอ้ นี่ก็มีเนี่ย นี่ครับ โอ้ ดอกงามอยู่ นี่ นี่อีก เอาดอกนี้ก่อนครับผม อ๋อ ดอกงามๆ ขี้ทรายหลาย นี่ สามดอก นี่ได้บ่เนี่ย ได้อยู่ครับดอกหนึ่ง ดอกนี้เอาไว้ให้กิ้งกือกินนะ เห็ดถ่านครับผม เห็ดถ่านน้อย ดอกแหว่งๆ อีกสองดอก โอ้ เปื่อยนะครับผม ได้ดอกเดียว อีกดอกหนึ่งครับผม ได้บ่ล่ะ โอ้โห หักเบิด ได้อยู่ครับ ดอกหนึ่ง นี่สองดอก นาแล แถวนี้นาแลดอกใหญ่ดอกงามครับ โอ้โห เต็มตาสวดตาเลยครับมื้อนี้ โอ้โห อีกดอกครับ ใต้ขอนไม้เลย นี่ดอกงามอยู่ครับ ตูม นี่ครับ โอ้ย หักครับ ครับผม ดอกแฝด อีกดอกครับ นาแล ดอกงาม อีกนะครับผม สองดอก อ่ะ ก็คือสิพอส่ำนี้ครับผม ได้ผู้ละตา น้องแพงก็จนล้นเนาะครับเนาะ นั่งถ่าอยู่นี่นะครับ <laughs> อู้ เห็ดมื้อนี้หลายเนาะ
จ้ะ
เห็ดนาแลก็หลายครับผม เห็ดกอแดงก็มีอยู่ แต่ว่าเห็ดนาแลนี่หลายกว่าหมู่นะครับผม น้องแพงได้เห็ดกอแดงหลายเติบนะครับ ผมก็ได้ประมาณหมู่สองหมู่นี่แหละ น้อยๆ นะครับผม ประมาณเห็ดนาแลอยู่ดอนหนึ่งนะครับ เบิ่งพี่น้องครับผม โอ้ มื้อนี้สวดตาเด้อครับเด้อ บ่ธรรมดานะครับ หมานๆ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ นี่ฮะ หมานล้นตาสวดตาเลยนะครับเนาะ เต็มตาเบิดทุกคนครับ นี่ สองกะตาใหญ่ๆ นะครับผม โอ้ย หมานคักเนาะ เห็ดนาแลออกหลายครับผมนี่ เก็บมานี่ 3 4 5 มื้อนะครับผม ก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ เข้ามาด้านในนะครับ นี่ด้านในนี่ดอกงามอยู่ครับผม ฝนบ่ตกห้ำเนาะ มื้อนี้ดอกแข็งดอกหนาดีนะครับ บ่คือมื้อวานมื้อก่อนนี่มันอยากเปื่อยหลายนะครับผม มื้อนี้ก็เลยเก็บได้หลายนะครับผม นี่บานๆแข็งๆนะครับผม ดอกใหญ่ๆ เห็ดหน้าแหล้ เอ้า มันๆครับผม พิกัดก็ยังอยู่หม่องเก่านะครับ อำเภออุ้มผาง จังหวัดตากนะครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 นะครับผม พฤษภา 2568 นะครับผม มันๆครับ เห็ดรวมออกรอบแรกนะครับผม ของปีนะฮะ อ่ะ ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกการติดการตามนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย สะออนเห็ดหน้าแหล้พี่น้องครับผม เอาละ เห็ดหน้าแหล้มีแต่ดอกใหญ่ๆหนาๆครับผม